แบบฝึกหัด ห้าจุดสี่ หน้า ยี่สิบเอ็ด ถึงหน้า ยี่สิบสอง นะคะ มาดูข้อหนึ่งค่ะ คำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลข แล้วเติมคำตอบในช่องว่าง ข้อหนึ่ง ร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของ ห้าร้อยหกสิบ ให้นักเรียนใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณนะคะ ร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของ ห้าร้อยหกสิบ ให้นักเรียนกดในเครื่องคิดเลขนะคะ ห้าร้อยหกสิบ คูณ เจ็ดสิบห้า และกดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองนะคะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองพันสามร้อยหกสิบ นักเรียนกดในเครื่องคิดเลขนะคะ สองพันสามร้อยหกสิบ คูณ สามสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ นะคะ กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้คำตอบออกมาคือ เก้าร้อยยี่สิบจุดสี่ ต่อไปนะคะ ข้อสาม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กดเครื่องคิดเลขนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ ยี่สิบสี่ เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สี่ร้อยสิบสองจุดแปด ข้อสี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ กดในเครื่องคิดเลขนะคะ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ คูณ เจ็ด ตามด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสาม ต่อไปข้อสองใหญ่นะคะ ให้แสดงวิธีทำ ข้อหนึ่ง ร้อยละ ห้าสิบเก้า ของรถยนต์ สี่พันห้าร้อย คัน คิดเป็นรถยนต์กี่คัน วิธีทำนะคะ ร้อยละ ห้าสิบเก้า ของรถยนต์ สี่พันห้าร้อย คัน คิดเป็น ร้อยละห้าสิบเก้านะคะ ก็จะเท่ากับ ห้าสิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อย ของรถยนต์ สี่พันห้าร้อย คัน ก็คือคูณด้วย สี่พันห้าร้อย ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ เหลือ ห้าสิบเก้า คูณ สี่สิบห้า ห้าสิบเก้า คูณ สี่สิบห้า นะคะ ห้าคูณเก้าได้ สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า บวกสี่เป็น ยี่สิบเก้า ต่อไปเติมศูนย์นำสี่ไปคูณนะคะ สี่คูณเก้าได้ สามสิบหก ใส่หกทดสาม สี่คูณห้าได้ ยี่สิบ บวกอีกสามเป็น ยี่สิบสาม ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า เก้าบวกหกเป็น สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สองบวกสามเป็น ห้า บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น หก สองดึงลงมานะคะ ได้เป็น สองพันหกร้อยห้าสิบห้า เท่ากับ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า คัน ดังนั้นนะคะ ร้อยละห้าสิบเก้า ของรถยนต์ สี่พันห้าร้อย คัน คิดเป็น สองพันหกร้อยห้าสิบห้า คัน คำตอบนะคะก็คือ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า คัน ต่อไปข้อสองนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดิน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ตารางวา คิดเป็นที่ดินกี่ตารางวา วิธีทำค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดิน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ตารางวา คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขียนเป็นเศษส่วนก็คือ ยี่สิบ ส่วนร้อย ของที่ดินนะคะ เปลี่ยนเป็นคูณนะคะ ที่ดิน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ตัดทอนกันนะคะ ศูนย์ ตัดศูนย์ได้นะคะ ต่อไป สอง กับ สิบ นะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ ห้า ตัดทอนกับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ได้นะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า คูณ สอง ได้ สิบ ห้า คูณ แปด ได้ สี่สิบ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า เหลือ หนึ่ง คูณกับ สองร้อยแปดสิบห้า ได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบห้า ตารางวา ดังนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดิน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ตารางวา คิดเป็น สองร้อยแปดสิบห้า ตารางวา คำตอบนะคะ สองร้อยแปดสิบห้า ตารางวา ต่อไปหน้า ยี่สิบสอง ข้อ สาม นะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะทาง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร คิดเป็นระยะทางกี่กิโลเมตร วิธีทำนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะทาง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ คูณด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยกับเจ็ดสิบห้านะคะ ตัดทอนได้นะคะ ใช้สูตรคูณแม่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสามได้เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อย ต่อไปสี่กับหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ตัดทอนได้นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่คูณสี่ได้สิบหก สิบเก้าลบสิบหกเหลือสามเป็นสามสิบสอง สี่คูณแปดได้สามสิบสอง สี่คูณหนึ่งได้สี่ เหลือสามคูณสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดนะคะ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดคูณสาม สามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สามคูณสี่เป็นสิบสอง บวกอีกสองเป็นสิบสี่ ได้เป็นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร ดังนั้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะทาง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร คิดเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร ตอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร ข้อสี่นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงิน เก้าร้อย บาท มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงิน แปดร้อย บาท อยู่เท่าใด วิธีทำนะคะ เราจะหา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าร้อย บาทก่อนนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงิน เก้าร้อย บาท คิดเป็น สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย คูณ เก้าร้อย เท่ากับ ศูนย์ ตัด ศูนย์ นะคะ เหลือ สิบสอง คูณ เก้า สิบสอง คูณ เก้า เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด ได้เป็น หนึ่งร้อยแปด บาท ต่อไปนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงิน แปดร้อย บาท คิดเป็น สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย แปดร้อย นะคะ เท่ากับ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ได้นะคะ เหลือ สิบห้า คูณ แปด สิบห้า คูณ แปด นะคะ แปด คูณ ห้า ได้ สี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สี่ แปด คูณ หนึ่ง ได้ แปด บวกอีก สี่ เป็น สิบสอง ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นักเรียนจะเห็นว่า หนึ่งร้อยแปด น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ดังนั้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงิน เก้าร้อย บาท น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงิน แปดร้อย บาท น้อยกว่าอยู่ นำ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ หนึ่งร้อยแปด นะคะ ได้เท่ากับ สิบสอง คำตอบนะคะก็คือ น้อยกว่า อยู่ สิบสอง บาท ต่อไปข้อ ห้า ค่ะ ร้อยละ สามสิบห้า ของนักเรียนชาย สองร้อยสี่สิบ คน กับร้อยละ ยี่สิบห้า ของนักเรียนหญิง สามร้อยสามสิบหก คน เท่ากันหรือไม่ ถ้าไม่เท่ากันมีจำนวนต่างกันกี่คน วิธีทำนะคะ ร้อยละสามสิบห้า ของนักเรียนชาย สองร้อยสี่สิบคน คิดเป็น สามสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วยสองร้อยสี่สิบ ศูนย์ตัดศูนย์ได้นะคะ ต่อไป สามสิบห้า กับ สิบ ตัดทอนได้นะคะ ใช้สูตรคูณแม่ห้า ห้าคูณเจ็ดได้ สามสิบห้า ห้าคูณสองได้ สิบ สองกับ ยี่สิบสี่ ตัดทอนได้นะคะ สอง หนึ่ง สอง สองคูณสิบสองได้ ยี่สิบสี่ เหลือ เจ็ดคูณสิบสอง เจ็ดคูณสิบสองได้ แปดสิบสี่ ได้เป็น แปดสิบสี่ คน ต่อไปนะคะ ร้อยละยี่สิบห้า ของนักเรียนหญิง สามร้อยสามสิบหก คน คิดเป็น ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณสามร้อยสามสิบหก เท่ากับ ยี่สิบห้า กับ หนึ่งร้อย ตัดทอนได้นะคะ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่ ได้ หนึ่งร้อย สี่ กับ สามร้อยสามสิบหก ตัดทอนได้นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ คูณแปด ได้ สามสิบสอง ลบกันเหลือ หนึ่ง เป็น สิบหก สี่ คูณสี่ ได้ สิบหก เหลือ หนึ่ง คูณแปดสิบสี่ นะคะ หนึ่ง คูณแปดสิบสี่ ได้ แปดสิบสี่ ได้เป็น แปดสิบสี่ คนนะคะ ซึ่งเท่ากับจำนวนนักเรียนชายนะคะ ดังนั้น ร้อยละสามสิบห้า ของนักเรียนชาย สองร้อยสี่สิบ คน กับร้อยละยี่สิบห้า ของนักเรียนหญิง สามร้อยสามสิบหกคน มีจำนวนเท่ากัน คำตอบนะคะก็คือเท่ากัน